เฮ้ยข้าวสารเปิดแล้วโอ้โหเพลงโคตรมันเลย นี่ เฮ้ยมีหลังด้วยว่ะ โอ้ยหลังไม่ใส่แมสด้วยมึง
เออ
โอ้โหงานนี้
หลังมั่นใจมาก
ไม่มีใครใส่เลยอ่ะ นี่ก็ไม่ใส่เขารู้ป่ะเนี่ยว่ามีสถานการณ์ไม่ดีเนี่ย
ก็ต้องกินอาหารไหม
นี่ก็ไม่ใส่เนี่ย
ต้องกินอาหารเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ใส่ทั้งกลุ่มนะ
ปิดแล้ว
ก็กินอาหารไง
เฮ้ยเมื่อกี้เขานั่งคุยเฉยๆนะ
ไม่สนุกแล้วอย่างนี้ ดู มันไม่ใช่มันไม่สนุกแล้วแบบเนี้ยจบแล้วปิดตำนานอีก4 ปีอ่ะกว่าจะสนุก
50พอดี
เออกว่าจะกลับมาสนุกอีกทีประมาณ4-5 ปีอ่ะเชื่อเลยเชื่อได้เลย มันไม่ใช่แบบช่วงเวลาแป๊บๆแล้วแหละมันน่าจะเป็นอีกนาน